ชีวิตของคนเฮามันก็มีหยังบ่หลายดอกครับพี่น้อง นี่ล่ะ เวลาเฮามีเงิน หรือเวลาเฮามีชื่อเสียง คนมักจะเข้ามาหาเฮา พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งเถาะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือว่าเฮารวยขึ้น คนมักจะเข้าหาเฮาหลาย เนี่ยล่ะ เพราะว่ามีผลประโยชน์ มีชื่อเสียง มีอิหยังต่างๆ สิ่งเหล่าเนี่ยมันจะขัดคนดีๆเข้ามาหาเฮาแทบจะบ่ได้เลย ลองคิดมุมกลับเบิ่งพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีเงิน เฮาบ่มีชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาหาเฮาบ่ พี่น้องก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าบ่ มีแต่คนผลักไสไล่ส่ง มีแต่คนบ่อยากคบหน้าถือตา มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เวลาเฮาลำบากนั่นนะ มันพิสูจน์อิหยังได้หลายๆอย่าง อย่าถิ่มคนที่ลำบากมานำกันเด้อ อย่าตอบแทนเขาด้วยการนอกใจ อย่าลืมว่าในวันที่เฮาบ่มีอิหยัง เขาก็บ่เคยถิ่มเฮา เวลาเฮาสุขสบาย อย่าหาคนที่ฮักเฮาเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันเยอะแยะ จนเฮาแยกบ่ออกว่า ผู้ใดดี ผู้ใดชั่ว ให้เบิ่งตอนที่เฮาลำบากนี่ล่ะ จะเห็นได้ชัดเจนที่สุด จั่งใดก็ฝากเอาไว้แหน่เด้อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ อยากรู้อิหยัง ให้เบิ่งตอนที่เฮาลำบาก ให้เบิ่งตอนที่เฮาบ่มีอิหยัง